เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับแอปกู้เงินน้องใหม่ในวันนี้นะครับ จริงๆก็เปิดมาสักพักแล้วละครับ แต่ว่าตอนนี้เปิดตัวแบบเป็นทางการแล้วนะ จะสมัครออนไลน์ก็ได้นะครับ แนบเอกสารออนไลน์ก็ได้นะครับ ให้บริการโดย Non Bank หรือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารแบบถูกกฎหมาย 100% เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ พอมันเป็น Non Bank แล้วนะครับ เกณฑ์ในการอนุมัตินะครับเขาจะยืดหยุ่นมากกว่าธนาคารแน่นอนครับ แล้วล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีคนได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ แอปกู้เงินออนไลน์น้องใหม่ในวันนี้นะครับ ตัวนี้เลย แอปกู้เงิน Good Money นะครับผม แล้วก็ย้ำนะครับทุกคนแอปกู้เงิน Good Money ตัวนี้นะครับ คุณจะต้องสมัครผ่านแอปนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีวิธีสมัครผ่านช่องทางอื่นนะ ต้องโหลดแอปมาแล้วสมัครผ่านแอปเท่านั้นครับ ที่ต้องย้ำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีของปลอมนะครับมาสวมรอยยี่ห้อนี้ระบาดอยู่เหมือนกันครับ แต่สไตล์ของของปลอมนะลองสังเกตดูนะ มันจะเป็นแบบว่าจะลิงก์หรือจะอะไรก็ตามแหละ จะสวมรอยโปรไฟล์อะไรของ Good Money ก็ตามนะ แต่พอกดไปกดมากลายเป็นลิงก์ที่เข้าไปคุยทางไลน์นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตัวปลอมนะครับ มาคุยกับเรา แล้วก็รับสมัครหลอกเอาข้อมูลนะครับ นั่นแหละครับของปลอมครับ อย่างนี้ครับ คลิปนี้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์น้องใหม่ตัวนี้นะครับ Good Money ของแท้นะครับ ไว้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปนะ แล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดไม่ว่าคุณจะเป็นทั้ง Android หรือ iOS ก็ตามนะครับ Android ก็ดาวน์โหลดผ่าน Google Play นะครับ ถ้าใครเป็น iOS iPhone ก็ดาวน์โหลดผ่าน App Store ครับ แต่มีข้อจำกัดนิดเดียวนะครับ ถ้าคุณเป็น Android อย่าลืมเช็คนะครับ คุณต้องไปอัปเดตเวอร์ชันให้เป็น Android 10.0 บวกขึ้นไปนะครับ หรือถ้าคุณเป็น iPhone iOS เนี่ย คุณต้องไปอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เป็น iOS 12.6 ขึ้นไปครับ ไม่งั้นก็อาจจะดาวน์โหลดไม่ได้หรือว่ากดเข้าแอปพลิเคชันไม่ได้ไปต่อไม่ได้นี่เองครับ นี่นะครับ สมมุติว่าผู้ชมท่านใดที่สนใจใช่ไหมกดคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าไปสู่หน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของแท้ที่ถูกกฎหมายของจริงครับ มันก็จะขึ้นโลโก้ตัวนี้ แล้วก็เป็น Good Money by GSB นะครับ เราก็กดติดตั้งเลยครับ พอติดตั้งเสร็จครับ กดเปิดได้เลยนะครับ พอกดเปิดมันก็จะวิ่งเข้าแอปพลิเคชันของมันครับ นี่เลยเป็นอย่างนี้สดๆเลยเนาะ มันจะถามว่าอนุญาตให้ Good Money ส่งการแจ้งเตือนถึงคุณไหมนะครับ อนุญาตนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นหน้าข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับของให้บริการแอปพลิเคชัน Good Money นะครับ เลื่อนไปล่างสุดนะครับ แล้วก็ติ๊กว่าข้าพเจ้าได้อ่านแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสีชมพูยอมรับ กดยอมรับครับผม เสร็จแล้วก็เป็นหน้าต่อไปนะครับ อนุญาตให้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ติ๊กยินยอม แล้วก็กดยืนยันครับผม ก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน Good Money by GSB เขาแล้วครับ เคยทำคลิปไปแล้วครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Good Money by GSB เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนะคลิปนี้นะครับเราจะมาเน้นกันตรงนี้ที่ผู้ชมถามมาบ่อยๆนะครับเป็น part หลักนะครับ Good Money by GSB เนี่ยเป็นของบริษัท Good Money จำกัดนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรของธนาคารออมสินเขาครับถ้าคุณจะหาข้อมูลของแอปพลิเคชันตัวนี้เพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Good Money ก็ได้นะครับเว็บก็คือ goodmoneybysgsb.com นะครับสะกดอย่างนี้เลยนะครับหรือคุณจะเข้าไปที่เพจ Facebook ของเขาก็ได้นะครับแฟนเพจนั่นแหละครับหน้าตาอย่างนี้เลยครับแฟนเพจส่วนวันนี้นะครับมาดูคำถามพบบ่อยครับคำถามพบบ่อยนะครับจะสมัครแอปกู้เงินตัวนี้เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Good Money by GSB เนี่ยผ่าน Play Store หรือ App Store แล้วก็กดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบแล้วก็สมัครสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับมีช่องทางเดียวนะผ่านแอปพลิเคชันครับส่วนคำถามถัดมานะครับถ้าเป็น iOS ต้องเวอร์ชันอะไรนะครับถ้าเป็น iOS ต้องเวอร์ชัน 12.6 บวกขึ้นไปครับผมถ้ามือถือคุณเป็น Android ล่ะต้องเวอร์ชัน 10.0 บวกขึ้นไปนะครับบางคนนะครับโหลดแอปไม่ได้อาจจะเพราะข้อนี้นะครับตัวแอปนี้นะครับเขาจะใช้ความจุอยู่ที่116 เมกะไบต์นะครับจึงมีคำถามนี้ขึ้นมาครับทำไมบางคนเนี่ยลงแอปพลิเคชันไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับเขาบอกอย่างแรกเลยนะเช็คเวอร์ชันของเครื่องและความจุคงเหลือนะครับหากเวอร์ชันของเครื่องเนี่ยไม่ถึงตามกำหนดนะครับก็จะไม่สามารถลงแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับกรณีหน่วยความจำต่ำกว่าที่กำหนดนะครับก็จะไม่สามารถดำเนินการได้เช่นกันนะครับจำเป็นต้องลบหน่วยความจำให้มีความจุเพียงพอก่อนครับแล้วถัดมาพอคุณดาวน์โหลดของแท้จากลิงก์ที่ผมให้ไปนะครับหรือจะไป search เองก็ตามแต่ search ให้ถูกนะให้เจอของแท้นะแต่ถ้ากดลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยมันจะเข้าไปดาวน์โหลดของแท้โดยอัตโนมัตินะครับพอโหลดเสร็จก็อย่างแรกขั้นตอนแรกเลยนะครับ1นะครับกดเข้าแอปพลิเคชัน Good Money 2 อ่านและยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไขของแอปพลิเคชันเหมือนเมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับ 3. อ่านและให้ความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล 4. ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วคุณก็จะได้รหัส OTP นะครับทาง SMS คุณก็เอารหัสนั้นนะมากรอกใส่ยืนยันครับ5นะครับเลือกวิธียืนยันตัวตนด้วยตัวเองนะครับคุณจะยืนยันตัวตนผ่านวิธีใดก็ได้นะครับแต่ที่ง่ายที่สุดนะครับและไม่ต้องแนบบูโรนะครับคุณควรจะมีแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินนะครับและยืนยันตัวตนผ่านช่องทางนั้นนะครับคุณจะไม่เสียค่าในการขอบูโรแล้ววิ่งมายืนยันตัวตนนะครับผมแต่ถ้าได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะหักออกหลักสิบไปให้นะครับตรงนี้จะมีค่าบริการตามหลังก็จริงนะครับแต่หลังจากเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับฉะนั้นผมเลยคิดว่าวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอป MyMo น่าจะเหมาะที่สุดแล้วครับ6นะครับก็ทำตามขั้นตอนเรื่อยๆตามหน้าจอบอกนะครับ7นะครับกรณีที่คุณยืนยันตัวตนผ่าน MyMo นะครับคุณแค่ถ่ายบัตรประชาชนนะครับจากนั้นแอปพลิเคชันก็จะให้คุณกดสลับหน้าจอไปที่แอป MyMo นะครับเมื่อสลับหน้าจอเสร็จก็ให้คุณกดเข้าแอป MyMo ถ่ายรูปหน้าตนเองนะครับและดำเนินตามหน้าจอบอกครับ8นะครับกรณีที่คุณยืนยันตัวตนผ่านธนาคารออมสินสาขาไหนก็ตามนะครับเมื่อพบเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับให้มอบบัตรประชาชนจากนั้นพนักงานจะขอ OTP เมื่อแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดำเนินการต่อตามหน้าจอครับ 9 นะครับ หรือคุณจะเลือกยืนยันตัวตนด้วยวิธี eKYC อันนี้คุณต้องถ่ายรูปหน้าตนเองนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ข้อ 10 นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและใส่รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ส่วนข้อ 11 นะครับ สุดท้ายละกดยืนยันลงทะเบียนสำเร็จแล้วครับผม และนี่ก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับของแอปกู้เงินออนไลน์ตัวนี้ครับ Good Money by GSB ครับ ยังมีคำถามพบบ่อยอีกนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดถ่ายบัตรประชาชนแล้ว มันขึ้นแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดมันเป็นอะไรนะครับ เขาบอกว่าข้อผิดพลาดเนี่ยอาจเกิดจากการเปรียบเทียบภาพถ่ายกับบัตรประชาชนนะครับ กรุณาถอดแว่นตานะครับ และสแกนหน้านะครับ ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ ให้สามารถเห็นดวงตาเราชัดเจน ส่วนสำหรับการถ่ายรูปบัตรประชาชนเนี่ย กรุณาตรวจสอบความชัดเจนของข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ระวังอย่าให้มีเงาหรือแสงสะท้อนในบัตรนะครับ และบัตรประชาชนหมดอายุคุณต้องไปทำใหม่ก่อนนะครับ กรณีหากบัตรชำรุดข้อมูลหรือรูปไม่ชัดเจน มีนะบางคนจางๆนะครับ หรือใบหน้าคุณเปลี่ยนนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลทะเบียนราษฎร์อาทิคุณไปเปลี่ยนชื่อมานามสกุลมาหรืออะไรมาก็ตามนะครับ เขาบอกกรุณาทำบัตรใหม่ก่อนนะครับคำถามพบบ่อยหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหลายคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าแอปกู้เงินน้องใหม่ Good Money by GSB ตัวนี้เนี่ยพอเข้าไปแล้วนะ มันจะมี 2 สินเชื่อนะครับ ให้เราเลือกสมัครครับผม ตัวแรกนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล Good Money นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับจะเป็นสินเชื่อ Nano Good Money นะครับ2สินเชื่อนี้มองกันง่ายๆ ต่างกันแค่ว่าสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money เนี่ยเหมาะกับพวกพนักงานประจำอะไรต่างๆนะครับที่รับเป็นเงินเดือนประจำนะครับหรือจะเป็นข้าราชการ หรือจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับประมาณนี้นะ ส่วนสินเชื่อ Nano Good Money เนี่ยหลักการหลักๆเลยก็คือสำหรับอาชีพอิสระเป็นต้นนะครับ ในส่วนของตัวสินเชื่อนะครับรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเคยพูดไปในคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถชมคลิปนี้ย้อนหลังในช่องนี้ได้นะครับผมกดที่วิดีโอแล้วไล่หาปกอย่างนี้ครับฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money ตัวนี้นี่แหละนะครับผมวงเงินกู้สูงสุด 1 ล้านบาทนะครับหรือไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นะครับตัวนี้ถ้าอนุมัตินะครับโอนเงินไวภายใน 5 นาทีอัตราดอกเบี้ยนะครับ 19-25% ต่อปีนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำนะครับ อายุงาน 6 เดือนขึ้นไป แล้วก็มีรายได้ประจำ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ทำงานในประเทศไทย มีที่พักในประเทศไทย แล้วก็มีเบอร์มือถือของประเทศไทยครับเอกสารที่ต้องเตรียมใช้แนบในการสมัครในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money ก็มีแค่บัตรประชาชน แล้วก็มือถือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับ6 เดือนก็คือ statement 6 เดือนนี่แหละครับแล้วก็สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับแล้วก็เอกสารเครดิตบูโรนะครับอันนี้จะใช้สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนผ่านระบบ eKYC นะครับผมถึงบอกตอนแรกว่ายืนยันตัวตนผ่าน MyMo นะครับง่ายสุดแล้วครับ แล้วบางคนนะครับอาจจะมีหลักฐานการแสดงรายได้อื่นๆ แนบประกอบนะครับอาทิเช่น ใครที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะแนบใบทะเบียนพาณิชย์เพิ่ม หรือจะเป็นหนังสือจดทะเบียนบริษัท หรือบางคนนะครับอาจจะแนบเป็น 50 ทวินะครับหรือสัญญาจ้าง หรือสัญญารับเหมาก่อสร้าง หรือสัญญาเช่าพื้นที่ หรือบิลใบเสร็จต่างๆนะครับหรือพวก invoice นะครับใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับอันนี้ส่วนมากจะแนบเพิ่มถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมเพื่อยืนยันเอกสารรายได้ครับ แต่ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ง่ายหน่อยแนบตามที่บอกข้างต้นไปครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแบบนาโนก็คือสินเชื่อนาโนกู๊ดมันนี่นะครับตัวนี้เนี่ยเด่นๆเลยเหมาะกับอาชีพอิสระครับ วงเงินกู้สูงสุดนะครับของประเภทนาโนนะครับไม่เกิน 100,000 บาทครับหรือ 5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ถ้าคุณได้รับการอนุมัตินะครับ โอนเงินไวภายใน 5 นาทีครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 29-33%ต่อปีครับ ตัวนี้คุณจะสมัครได้นะครับ ขอเป็นสัญชาติไทย มีรายได้หมุนเวียนมาแล้วนะครับ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็รายได้ 8,000 บาทขึ้นไปสำหรับอาชีพอิสระนะครับ ที่เหลือเหมือนกันครับ ทำงานที่ประเทศไทย มีที่พักประเทศไทย เบอร์มือถือประเทศไทยครับ ส่วนเอกสารที่ใช้นะครับ หลักการเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เหมือนสินเชื่อส่วนบุคคล เพียงแต่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือนก็ไม่ต้องแนบสลิปเงินเดือนไปครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับของแอปกู้เงินน้องใหม่ Good Money by GSB ในวันนี้นะครับ คุณจะเห็นคำถามพบบ่อยนะครับ และวิธีดาวน์โหลดแอปกู้เงินตัวนี้แบบของแท้นะครับ ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครผ่านหรือไม่ผ่านหรือติดตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ให้ผู้ชมท่านอื่นได้ทราบกันนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันตอบปัญหาได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณไปเจอโฆษณาสินเชื่อในช่องทางออนไลน์ไม่ว่าที่ไหนมาดูแล้วเอ้ยไม่รู้ของแท้หรือของปลอมนะครับ แคปหน้าจอมาสอบถามพวกเราให้พวกเราตรวจสอบให้ได้นะครับ ที่ inbox ของเพจ Facebook ของพวกเราครับ ชื่อช่องเดียวกันเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ